สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีฉัตรมงคลณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวัง ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ประจำรัชกาลทรงประเคนจตุปัจจัยทยธรรมแด่สมเด็จพระราชาคณะเสร็จแล้วทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาเทพยดารักษานพปฎลมหาเศวตฉัตรสิริราชกกุธภัณฑ์เสร็จแล้วทรงกราบพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ประจำรัชกาลที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา ขณะเดียวกันที่ศูนย์ราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายวิทยาผิวผ่องผู้ว่าราชการจังหวัดนำทุกภาคส่วนร่วมงานรัฐพิธีวันฉัตรมงคลซึ่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะจัดเป็นประจำทุกปีพร้อมร่วมตั้งปณิธานปฏิบัติตนอย่างเต็มความสามารถเพื่อให้พระราชดำรัสบรรลุเป้าหมายน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นราชบูชาพระมหากรุณาธิคุณอันล้ำเลิศแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทและเพื่อสนองพระคุณโดยเสด็จพระบรมราชปณิธานในพระปฐมบรมราชโองการทรงเปล่งไว้เป็นพระราชวาจาท่ามกลางมหาสมาคมเหนือพระราชอาณาจักรไทย ชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมจัดงานรำลึกครบรอบหนึ่งปีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินทุ่งมะขามหย่องโดยมีพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะพร้อมเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนฟื้นความประทับใจส่งภาพถ่ายและภาพประทับใจเข้าประกวดเมื่อครั้งสามพระองค์เสด็จพระราชดำเนิน นอกจากนี้ยังมีการแสดงเพลงเรือการประกวดเรือการแสดงของช้างและบริการนั่งช้างชมพระราชานุสาวรีย์พระสุริโยไทย นายวิทยาผิวผ่องผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานฝ่ายฆราวาสจัดพิธีกวนข้าวทิพย์หรือข้าวมัทุปายาตที่วัดพนัญเชิงวรวิหารซึ่งเป็นประเพณีสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมที่ดีงามของไทยให้คงอยู่สืบไป โดยอาราธนาพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เจริญพระพุทธมนต์และพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงานได้ร่วมกันปรุงข้าวทิพย์และรับข้าวทิพย์ไปเพื่อเป็นสิริมงคล หลังจากนำข้าวทิพย์อัญเชิญไปถวายแด่องค์พระพุทธไตรรัตนนายกและพระภิกษุสามเณร นอกจากนี้นายวิทยาผิวผ่องยังเป็นประธานเปิดโครงการลดต้นทุนการผลิตข้าวด้วยวิธีหยอดเมล็ดด้วยเครื่องที่บริเวณแปลงนาตำบลลาดงาอำเภอเสนาโดยการหยอดเมล็ดข้าวแทนการหว่านเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่สามารถลดต้นทุนการผลิตข้าวและลดปัญหาการหาซื้อเมล็ดพันธุ์รวมถึงลดปัญหาการระบาดของโรคแมลงศัตรูข้าวโดยเฉพาะลดปัญหาการใช้แรงงานภาคการเกษตร ซึ่งการดำเนินโครงการดังกล่าวจะเหมาะสมกับพื้นที่ของอำเภอเสนาอย่างมาก หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลณอยุธยารองปลัดกระทรวงมหาดไทยและนายวิทยาผิวผ่องผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมเป็นประธานเปิดงานวิชาการสดุดีพระภัทรมหาราชของชาติไทยที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยามีพลตรีก้องเกียรติพลขันธ์ผู้อำนวยการสถาบันจิตวิทยาความมั่นคงให้การต้อนรับ การจัดกิจกรรมดังกล่าวเพื่อรณรงค์ปลูกจิตสำนึกในการปกป้องดูแลเทิดทูนสถาบันตลอดจนร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ นายโมอานากากัชนายกรัฐมนตรีแห่งสาธารณรัฐวานูอาตูและภริยาเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาล พร้อมกันนี้ได้ลงพื้นที่อำเภอท่าเรือเพื่อดูงานด้านการเพาะปลูกข้าวและเทคโนโลยีการแปรรูปสินค้าเกษตรที่โรงงานของบริษัทวรรณภพจำกัดซึ่งเป็นบริษัทส่งออกข้าวยี่ห้อ Jasmine Rice กับ Good Rice ไปยังต่างประเทศและยังส่งออกไปยังสาธารณรัฐวานูอาตูอีกด้วย นายธนิตนุ่มน้อยรองอธิบดีกรมการจัดหางานเปิดงานนัดพบตลาดงานเชิงคุณภาพมีตำแหน่งงานว่างกว่า เจ็ดพัน อัตรามีนายจ้างและสถานประกอบการ ห้าสิบ บริษัทเข้าร่วมทั้งนี้เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ตกงานผู้ว่างงานและผู้จบการศึกษาใหม่มีงานทำมีรายได้ ภายในงานได้นำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศมาให้บริการ อย่างไรก็ตามการจัดตลาดนัดแรงงานช่วยเหลือคนมีงานทำกรมการจัดหางานจะจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องทั่วประเทศ พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญเลขาธิการปปส.ลงพื้นที่ชุมชนไผ่เขียวอำเภอบางปะอินตรวจเยี่ยมและติดตามการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ซึ่งมีผลการปฏิบัติงานเป็นที่น่าพอใจทั้งในด้านการป้องกันปราบปรามและจับกุมผู้ค้ารายย่อยการนำผู้เสพและผู้ติดยาเสพติดเข้ารับการบำบัดรักษา ซึ่งการลงพื้นที่ครั้งนี้พลตำรวจเอกพงศพัฒน์ได้เข้าตรวจเยี่ยมผู้ที่อาศัยอยู่ในชุมชนได้พบปะพูดคุยกับผู้นำชุมชนและผู้ปฏิบัติงานในโครงการชุมชนอุ่นใจได้ลูกหลานกลับคืนในภาพรวมถือว่าประสบความสำเร็จเพราะสามารถแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนได้ในระดับหนึ่ง พลตำรวจโทนเรศ นันทโชติผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเป็นประธานเปิดโครงการรวมพลคน เอ็น พี ดี หรือ No Place for Drug สู้ภัยยาเสพติดเป็นโครงการเชิงรุกเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้บรรลุตามวัตถุประสงค์โดยการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจในสถานีเข้าปฏิบัติหน้าที่พักค้างแรมในหมู่บ้านชุมชนที่มีปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดโดยยึดหลักเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเพื่อให้หมู่บ้านชุมชนหลุดพ้นจากยาเสพติดและปัญหาอาชญากรรมอื่นๆนายวิทยาผิวผ่องผู้ว่าราชการจังหวัดร่วมลงนามความตกลงกับนายมูฮัมหมัดดินบารีนายกเทศมนตรีจังหวัดกุมแห่งประเทศอิหร่านเพื่อสานสัมพันธ์ระหว่างกันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นทั้งในเรื่องของศาสนาศิลปวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวที่มีมาช้านาน พร้อมกันนี้ทางจังหวัดโดยวัดธรรมิกราชได้มอบพระไตรปิฎกคัมภีร์โบราณฉบับลายมือที่มีอายุถึงสองร้อยห้าสิบปีเรื่องเวสสันดรชาดกให้กับรัฐบาลอิหร่านนำไปเก็บไว้ในห้องสมุด ขณะเดียวกันมีพิธีเปิดห้องอยุธยาเปอร์เซียที่อาคารสามของมหาวิทยาลัยราชภัฏโดยบริเวณหน้าห้องมีการประดับธงประจำชาติไทยและอิหร่านเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือและเชื่อมโยงไปสู่การศึกษาวิจัยเกี่ยวกับตะวันออกกลางและอิสลามศึกษาแก่นักเรียนนักศึกษา และด้วยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้จัดเทศกาลความสัมพันธ์กับนานาประเทศมาอย่างต่อเนื่องล่าสุดในเดือนพฤษภาคมได้จัดงานเทศกาลความสัมพันธ์อยุธยาอิหร่านและอยุธยาศรีลังกาอย่างยิ่งใหญ่ เริ่มจากอยุธยาอิหร่านจัดขึ้นที่หน้าศาลากลางหลังเก่าโดยผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมกับนายกเทศมนตรีแห่งเมืองกุมเปิดงาน ภายในงานที่สอดแทรกศิลปวัฒนธรรมและความสัมพันธ์ระหว่างกันที่มีมาช้านานในรูปของการแสดงบนเวทีการจำหน่ายเครื่องประดับและอาหารคาวหวานของทั้งสองประเทศ ส่วนการจัดงานเทศกาลอยุธยาศรีลังกาภายใต้กิจกรรมวิสาขบูชาอยุธยามหาพุทธานุภาพที่วัดมหาธาตุและวัดหลังคาขาว นายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายวิทยาผิวผ่องและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศิลปวัฒนธรรมศรีลังการ่วมเปิดงานภายใต้แสงเทียนแห่งพระธรรม ภายในงานมินิเทศกาลพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าประวัติพระอุบาลีมหาเถระความสัมพันธ์ครบสองร้อยหกสิบปีลัทธิลังกาวงศ์นิกายสยามวงศ์การประกวดโต๊ะหมู่บูชาการสวดมนต์และสวดสรพัญญะของพระภิกษุสงฆ์ไทยและพระภิกษุสงฆ์ศรีลังกาเก้าสิบเก้ารูป จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดกิจกรรมการประชาสัมพันธ์การเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดมหกรรมโลกครั้งที่สี่ที่อนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดีทุ่งหันตรา มีนายวิทยาผิวผ่อง ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธาน เพื่อประชาสัมพันธ์การเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดงานมหกรรมโลก World Expo สองพันยี่สิบ ทั้งนี้เนื่องจากสำนักงานมหกรรมโลกกำหนดให้ประชาชนของแต่ละประเทศต้องรับรู้ รับทราบข้อมูล และความรู้เกี่ยวกับงานมหกรรมโลก นายชัชชาติสิทธิพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เป็นหัวหน้าคณะ นำรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมประเทศฝรั่งเศส เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฝรั่งเศสประจำประเทศไทยพร้อมคณะ ขึ้นรถไฟขบวนพิเศษ กรุงเทพอยุธยา ประชุมหารือข้อราชการ ตรวจเยี่ยม และให้ขวัญกำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ที่สถานีรถไฟอยุธยา จากนั้นศึกษาดูงานที่ศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา วัดพระศรีสรรเพชญ และวิหารพระมงคลบพิตร
การจัดงานเลี้ยงสภากาแฟอย่างไม่เป็นทางการ ที่ทางจังหวัดกำหนดให้ สิบหก อำเภอ จับมือกับหน่วยงานราชการและภาคเอกชน ผลัดกันฟักกระเป๋านะครับ ทุกครั้งก็จะมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัด คุณวิทยาผิวผ่องเป็นประธาน พอมาถึงคิวของอำเภอมหาราชกับสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมเป็นเจ้าภาพ เรียกกันว่างานนี้น้ำหมากกระจายกันเลยทีเดียวครับ มีผู้เฒ่าผู้แก่มาโชว์การแสดงกันอย่างเต็มที่ โดยไม่คำนึงถึงอายุ รวมถึงพ่อเมืองของเราด้วย ก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ยังไหวนะครับ เจ้านาย
Wow.